โม อมีนาเปิดใจคดีแตงโมนิดามีหลักฐานพลิกคดีได้ วันที่ 29 มิถุนายนมีรายงานว่าโม อมีนาเผยความรู้สึกในรายการ Thairath Talk เล่าความคืบหน้าล่าสุดในคดีแตงโมโดยตอนนี้รอให้อัยการมีคำสั่งฟ้องและที่ผ่านมาได้หาข้อมูลและรวบรวมหลักฐานทำกันอย่างมีข้อเท็จจริงและปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ทางคดีมาตลอดหลายเดือนพวกหนูทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องทั้งหมดทำอยู่แบบเงียบๆทำตั้งแต่วันแรกที่แตงโมหายเลยซึ่งทางผู้ใหญ่ที่หนูคุยก็เป็นผู้ใหญ่ทางกระทรวงยุติธรรมเราไม่ได้ทำอะไรผิดก่อนเราทำเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้งว่าควรหรือไม่ควรเราไม่เคยทำอะไรกันเองโดยไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทุกคนไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าพวกหนูทำอะไรกันบ้างไม่ต้องมาให้ค่าให้แสงอะไรพวกโมก็ได้แต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าทำอยู่ตลอดและที่ไม่ออกมาพูดบ้างเพียงเพราะเราพูดทั้งหมดไม่ได้เราปล่อยให้อีกฝั่งทำการบ้านมาล่วงหน้าไม่ได้ขอโทษจริงๆพวกหนูถึงยอมโดนด่าโดนว่าถึงทุกวันนี้ไม่เป็นไรให้สังคมว่าไปเลยดีกว่าบางคนที่ออกมาพูดแต่ไม่มีหลักฐานอะไรในมือเลยอันนั้นหนักกว่าพวกหนูอีกนะบอกว่ามีแต่ไม่มีตอนนี้ในมุมของพวกหนูตอนนี้พอจะมีหลักฐานที่สามารถพลิกคดีได้หลักฐานมันมาจากทุกทางแต่พวกคลิปพวกหนูไม่ได้ใส่ใจเราไปทดลองด้วยตัวเองมาแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ